สวัสดีครับ ชุมกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกระเนียแซมสายทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผม พี่น้องครับผมมาฮอด อ่าบ้านบอสที่กทมนะครับ หกโมงเช้าครับผม หกโมงเช้านะครับแล้วก็นอน เพิ่งตื่นครับผมโชเฟอร์สลบเลยครับผม จักสลบหรือยังบุ นอนได้ตื่นนึงล่ะ ตื่นขึ้นมาครับ นะครับ พากันทยอยเข้าห้องน้ำเลยนี่ อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวครับผมเพราะว่าบ่ายสอง ก็สิเดินทางนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่อ้อมใหญ่นะครับ กับ มหกรรมรถแห่ ครับพี่น้องฮอดกรุงเทพแล้วนะครับผมนะ อาจารย์ใจเข้าห้องน้ำอยู่ คือจังอันขาซึกสิมาอีกแล้วเบ้อ แน่นอนอีหลี ครับบอสนอนอยู่เทิงบ้านกับเสี่ยนนท์นะครับผมตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะครับอยู่บ้านที่กรุงเทพกทมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ทั้งคอมเมนต์แล้วก็ทั้งเข้าไปชมนะครับ กับผลงานเพลงภาษาฮักนะครับผมติดมาแรง สูงสุดที่สิบเก้ามาแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็นะครับความมาแรงก็ค่อยๆถอยไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับ ภาษาฮักนะครับคนเลี้ยงช้างโทนเพชรบ้านแพงนะครับโดย อำนวยการผลิตของบอสโจ ยมนินทร์นามวงศานะครับขอบคุณ นักแสดงทุกๆท่านนะครับผมว่าจะเป็นพระเอกฮอตดี้นะครับน้องซีนะครับผมแล้วก็จะเป็นพ่อบ้าน นะครับหรือว่าพ่อแหลมนะครับ ซุปตาเถานะครับ นะครับตอนนี้อยู่นี่แหละครับบ้านกทมนะครับผมมีผู้ใดมาแน่ครับผมเบิ่งครับนี่แหละครับฮอดแล้วนะครับ ตาวเบิร์ดนะครับผมตาวเบิร์ดมานะครับตาวเบิร์ด สวัสดีครับอาจารย์ทินก็มานะครับ นะครับพร้อมกับอาจารย์ไพจิตรนะครับผมนี่นะครับ เมื่อนี้เฮาก็ นะครับถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จักสิว่าจังไดนะครับ คือ มางานมหกรรมรถแห่แล้วก็พร้อมงานมินิเนาะแม่นบ่อาจารย์
แม่นๆแบบ
มิมินิเฮานี่สิเป็นมื้อใดครับผม
หือ
มินิงานมินิ
ก็นี่แหละมินิ
มินิบวกกับปะทะ อ่ารถแห่ใช่ไหม
แม่น
อืม
เพิ่นว่าใส่กันตั่ว แต่จริงจริงแล้วมันก็เป็นเรามากับรถแห่ล่ะ
อืมมากับรถแห่
เพิ่นก็เอิ้นว่ามินิซื่อซื่อ เพราะว่าเอา
มินิอ๋อเอาศิลปินมาขึ้น
เอาศิลปินมาเพิ่มนะ
โอ้
สิบสามน่ะหลายสุด
สิบสามหลายสุด
แม่น
ปลวกแดงอะนะ
มีแม่นก มีแม็กไทย
อืมมีเวทีกลางบ่พูดถึงนี่
เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
บ่
แม่นครับ เวทีมันก็ต้องกางล่ะ
เวทีกลางอ๋อ
คันบ่กางก็บ่เป็นเวที
อุ้ยว่าแล้วเชียวว่าแล้วมันต้องเล่นให้ตาวเบิด
กำลังกำลังสิเว้านะว่าตาเบิดเว้าก่อนจ้อย
<laughs> ผมบ่ทันเขาซ้ำอุตส่าห์ส่งมาอย่างดี <laughs> โอ้ย
ญาดกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
เออมันก็ต้องกางแหล้วเว้ยเวทีบ่กางมันสิไปยืนได้จั่งใดนะครับสร้างว่าแท้ครับโอ้แต่มื้อนี้นะครับมื้อนี้มันมันสิเป็นเกียรติเป็นเกียรติและเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเกียรติกับคนเลี้ยงช้างมากเลยวันนี้เพราะว่าคนเลี้ยงช้างจะขึ้นจะได้ขึ้นรถแห่ของอ่าอาจารย์ซอช้างนะครับนี่นะครับโอ้ได้ขึ้นแท้เลยนะครับพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้สัญอ่าสัญญากับอาจารย์ซอช้างแล้วนะครับว่าสิได้ขึ้นรถแห่อาจารย์ซอช้างนะครับมันถือว่าเป็นเกียรติของของคนเลี้ยงช้างเลยนะครับผมฮะที่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าบ่ได้ขึ้นง่ายๆเด้ครับพี่น้องนะครับผมนอกจากนักดนตรีหรือว่าทีมงานนะครับทีมงานชอช้างมิวสิกเท่านั้นนะครับผมเบ้ยถือว่าสุดยอดอีหลีนะครับมื้อนี้ก็นะครับสิไปร้องเพลงภาษาฮักนะครับเทิงรถแห่แหล้วนะครับอาจสิได้ร้องในดอกก่อน <laughs> นะครับทางด้านดนตรีนะครับผมอาจารย์ทินกำลังเฮ็ดให้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่น้องโอ้ยจั่งใดน้อไปหากาแฟกันกินก่อนซะดอกวะนะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมพี่น้องนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องนำเด้อนะครับผมสำหรับอ่ากับผลงานเพลงภาษาฮักนะครับผมฮะอย่าลืมเข้าไปฟังเข้าไปแชร์นะครับนะครับเข้าไปติเข้าไปเม้นทุกอย่างได้เลยครับผมฮะติชมกันได้ครับผมฮะหรือว่าสิด่าได้นะครับผมฮะว่าบ่ว่ากันนะครับผมฮะด่าไปเลยครับผมพระเอกแสดงดีโพดพระเอกกอดหลายโพดเออพระเอกหอมแก้มหลายโพดจั่งซี้ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้บักร้องนี่ขี้ร้ายโพดแล้วแต่พี่น้องสิว่าไปเนาะนี่เมื่อคืนนี้เราเล่นอยู่ร้านนี่นะครับอยู่ร้าน เดอะพริมชัยภูมินะครับ เดอะพริมชัยภูมินะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่ตามไปให้กำลังใจอยู่ที่ร้าน เดอะพริมชัยภูมินะครับขอบคุณไปทางด้านผู้บริหารนะครับร้าน เดอะพริมชัยภูมิด้วยครับผมฮะที่เรียกใช้บริการนะครับผมฮะกับมินิคอนเสิร์ตจบแบบเท่ๆผัวนอกสมรสเมียนอกสมรสนะครับที่ให้ไปสร้างความสุขให้กับพี่น้องนะครับที่ร้าน เดอะพิมพ์ นะครับผมแล้วก็เสร็จจากงานร้าน เดอะพิมพ์ นะครับผมเราก็ดิ่งตรงมาที่กทมเลยนะครับผมฮะถึงบ้านบอสแล้วตอนนี้ครับโชเฟอร์ฮอดวันรับบ่นอนนะดีดอีกดีดนิ้วเล่นที่เพิ่น <laughs> นะครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยสิไปหาอันกาแฟกินแล้วครับผมนะครับเพราะว่าเราจะต้องกินกาแฟเสด็จนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมตัวอาบน้ำนะครับค่ำนี้เราจะไปแสดงที่อ้อมใหญ่นะครับอ้อมใหญ่นะครับนะครับค่ำนี้อยู่ที่อ้อมใหญ่นะครับกับมหกรรมรถแห่นะครับอย่าลืมกันแล้วกันครับผมพี่น้องพี่น้องอยู่ใกล้ๆสามารถไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมกับมหกรรมรถแห่นะครับจะมีหลายคันอยู่นะครับผมที่แน่ๆก็มีรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับรถแห่ชอช้างมิวสิกนะครับแล้วก็จะเป็นมือต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่วันที่สิบสามนะอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ
มื้อนี้มีไอ้นี่นำเด้
อิหยังมี
พรชัยออดิโอ
พรชัยออดิโออ๋อนะครับผม
โจซักกะริน
โจสักกรินนะครับผมมาสามขั้นมันบ่
แม่น
นะครับสามขั้นแล้วก็จะไปที่วันที่สิบสามเขาอยู่ปลวกแดงแน่เนาะ
แม่น
ปลวกแดงนะครับผมปลวกแดงก็สิเป็นงานยิ่งใหญ่แน่นะครับผมนะครับที่ที่มองใดของปลวกแดงฮึ
แอลจี ลานข้าง แอล จี
โอลานข้าง แอล จี มองที่เฮา
ข้ามตรงข้าม
ตรงข้ามเฮาเข้าเฮาเคยไปเล่นแล้ว
ปลายางบ่ หม้องเราไปเล่นวงใหญ่นั่นล่ะ
ลานเก่าน่ะ มองปลายยางนั่นล่ะ
เออ
นะครับแม่นที่เฮาเคยไปแล้วนะครับอ่าลานข้าง แอล จี นะครับแล้วก็วันที่สิบสี่เด้
เคหะบางพลี
สิบสี่เคหะบางพลีตลาดเทพนิมิตรบ่เอ้ยโครงการสาม
โครงการสาม
โครงการสามนะครับจำได้แล้วไปมาแล้วคือกันนะครับเอาพี่น้องฝากพี่น้องน้ำเด้อผู้ใดอยู่ใกล้หมองใดไปให้กำลังใจหมองนั้นนะครับกับมหกรรมรถแห่นะครับผมมินิคอนเสิร์ตนะครับร่วมจบแบบเท่ๆนะครับผมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องนะครับศิลปินสาวน้อยก็สิมาขึ้นรถแห่ด้วยนะครับแล้วก็นะครับจะเป็นรถแห่ใครบ้างนะครับพี่น้องลองคอยติดตามดูกันแล้วกันเนาะแต่ว่านะครับผมฮะกับทีมงานสาวน้อยนี่คือทั้งสามมือนะครับผมฮะก็มีศิลปินนำนะครับนะนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับภาษาหักนะครับพี่น้องนำเด้อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้แสนกว่าวิวแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เราก็ไปมาแล้วคือกัน
เอาละครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวแล้วนะครับผมมาฝากท้ายคลิปนำกันแล้วกันครับผมพี่น้อง
คลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงานไลฟ์สด อี พี สองครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงปะทะซ่านเล่าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับนำโดยบูธจักรพันธ์ลำเพลิน ปะทะจีซีครับงานนี้มวลมั่นแท้แน่นอนครับ พร้อมกับ หมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์ครับพี่น้องครับงานนี้โชว์ยิ่งใหญ่ อลังการครับรับรองว่ามวลมั่นยิ่งใหญ่กว่าอีพีหนึ่งกันแล้วกันฝากไปถึงแฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยครับบัตรในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นมีเพื่อนตามเพื่อนครับ วันที่ยี่สิบนี้ยี่สิบสิงหานี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดครับพี่น้องครับไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยได้พี่น้องครับนี่เงื่อนไขตามนี้เลยครับไปที่หมองคำว่าส่งข้อความครับพี่น้องครับเนี่ยเดี๋ยวแอดมินกระถายุหันครับเออทักไปเลยนะครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ